องสาม
ครับผมวันนี้มีนัดซื้อผ้ายันหนึ่งผืนนะครับ นี่กับพี่เบนซ์อินทรชิตนะครับ
อืม
นี่
เอา10,000นะ
เอา10,000เลยเหรอจะถึงหรือเปล่าเนี่ยพี่
นี่ระดับนี้แล้ว
นี่ฮะ นี่สภาพเก่าๆเดิมๆอันนี้แกะจับเลี่ยมใช่ไหมอ๋อนี่เป็นรอยพับเนี่ยเหรอ
เพิ่งแกะมาจากเลี่ยมเลย ใช่ รอยพับจากเลี่ยม
นี่ถ้าเลี่ยมอยู่นี่ได้10,000กว่าบาทเลยนะเนี่ยพี่
ใช่เหรอ
<laughs> แกะเลี่ยมทำไมอ่ะ
เอาไปเลี่ยมใหม่ได้ไหม
เอาเลี่ยมใหม่อันนี้ก็เป็น กาเล็กหางยาวนะครับเป็นยุคต้นนะฮะนี่ฮะฟอนต์นี้จะเป็นยุคต้น นี่ถึงนะครับความนิยมพี่ 5,000 แล้วกัน
โอ้5,000เลยเหรอ
5,000 แล้วกันนะพี่
6,000แล้วกันขอ6,000แล้วกันจบเลย
โอ้พี่ 5,000เถอะขายประมาณนั้นแหละพานเก่าไปนิดนึง ได้ป่ะ
อ่าอ่าได้ได้ได้5,000แล้วกันได้
5,000นะ
ได้ได้
จัดไปลูกพี่เดี๋ยวโอนให้นะ
ครับ
โอเคครับ ใครมีแบบนี้ก็ส่งเข้ามาได้นะฮะ นี่ ครับ